ทรัมป์นี่รวยขนาดนี้แบ่งตังค์ให้ผมหน่อย สวัสดีครับ นี่คือรายการ Cryptonews Thailand และผมต้องเป็นผู้ดำเนินการอีกเช่นเคยนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมในวันนี้เราก็มาอยู่กับทรัมป์กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาเปิดเผยบัญชีของทรัมป์ที่ได้จากคริปโตกัน และก่อนไปฝากเหรียญ presale อยู่ใต้ description ด้วยนะครับผม หัวข้อข่าวในวันนี้การเดิมพันคริปโตของทรัมป์นั้นประสบความสำเร็จรายงานรายได้ปี สองพันยี่สิบสี่ มีมากกว่า หกร้อย ล้านดอลลาร์ซึ่งเอกสารดังกล่าวระบุรายละเอียด portfolio ธุรกิจของของประธานาธิบดี รวมถึงกำไรที่สำคัญจากสินทรัพย์ดิจิทัลและโครงการเหรียญมีม ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเปิดเผยรายได้มากกว่า หกร้อย ล้านดอลลาร์ จากการเข้าร่วมลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล อสังหาริมทรัพย์ และสินค้าแบรนด์เนมที่ถูกเปิดเผยทางการเงินเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงแม้ว่ารายงานนี้จะไม่ได้ระบุกรอบเวลาที่ชัดเจน แต่ดูเหมือนว่าจะครอบคลุมจนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ สินทรัพย์โดยประมาณของทรัมป์นั้นสูงมากกว่า หนึ่งจุดหก พันล้านดอลลาร์ ตามการวิเคราะห์ของรอยเตอร์ ซึ่งน่าสังเกตก็คือว่ารายได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนใหญ่แล้วของเขาเนี่ยมาจากความพยายามที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเงินสกุลดิจิตอล ซึ่งรวมถึงค่าธรรมเนียมที่ประเมินไว้กว่า สามร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ จากเหรียญมีมทรัมป์และมากกว่า สี่ร้อย ล้านดอลลาร์จาก World Liberty Financial ซึ่งเป็นบริษัททางการเงินแบบกระจายอำนาจ และการเปิดเผยข้อมูลยังแสดงให้เห็นว่าทรัมป์นั้นได้รับ ห้าสิบเจ็ดจุดสามห้า ล้านดอลลาร์จากการขายโทเค็นและถือโทเค็นแบบมีการกำกับดูแล สิบห้าจุดเจ็ดห้า พันล้านดอลลาร์ในโครงการนี้ และการมีส่วนร่วมของเขาในการขุดบิตคอยน์สินทรัพย์ที่จะเป็นแปลงเป็นดิจิทัลและ อี ที เอฟ กำลังทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น และนักวิเคราะห์ก็ชี้ให้เห็นว่าบางธุรกิจของเขาได้รับการสนับสนุนจากการตัดสินใจทางนโยบายที่เอื้ออำนวยในช่วงระยะเวลาที่เขาดำรงตำแหน่ง ส่วนทางด้านของ Trump Media and Technology Group ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Truth Social ก็ยังคงเป็นสินทรัพย์หลักอยู่ แม้ว่าการประเมินมูลค่าที่แน่นอนนั้นยังไม่ชัดเจน แต่รายได้ของสินค้าแบรนด์เนมและข้อตกลงอนุญาตในการใช้สิทธิ์ยังคงไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และในจำนวนนี้รายได้ของ Trump ก็มีนาฬิกา Trump Watches สองจุดแปดห้า ล้านเหรียญ รองเท้าผ้าใบและน้ำหอมแบรนด์เนม สองจุดห้า ล้านเหรียญ และจากการสะสมการ์ด เอ็น เอฟ ที มากกว่า หนึ่ง ล้านเหรียญ และยังมีรีสอร์ทกอล์ฟของทรัมป์ที่ในฟลอริดาทำรายได้ไปถึง สองร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านเหรียญ ซึ่งนำโดย Trump National Doral ทำรายได้มากกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ และนอกจากนี้ก็ยังมีอสังหาริมทรัพย์ในอินเดียดูไบและเวียดนาม ซึ่งมีค่าธรรมเนียมอนุญาตการใช้สิทธิ์และก็การพัฒนารวมไปถึง สามสิบ ล้านเหรียญ และยังมีกองทุนธนบัตรมูลค่า สิบสอง ล้านเหรียญ และเอกสารที่มีรายได้จากกองทุนใน Blue Owl Capital อีกด้วย แม้ว่าก่อนหน้านี้เขาก็จะอ้างว่าได้แยกตัวจากการบริหารจัดการบริษัทของเขาแล้ว แต่การเปิดเผยข้อมูลก็ยังคงยืนยันว่าทรัมป์นั้นก็ยังเชื่อมต่อกับผลการดำเนินการของการเงินในเครือข่ายขนาดใหญ่ของเขารวมถึงเงินสกุลดิจิทัลอีกด้วย และตามรายงานของกลต.ก็ได้อนุมัติใบแจ้งจดทะเบียนของ Trump Media and Technology Group ที่เชื่อมโยงกับโครงการ Bitcoin Treasury มูลค่า ส องจุดสาม พันล้าน และยื่นเอกสารเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน ครอบคลุมหุ้นถึง แปดสิบห้า ล้านหุ้น รวมถึง ยี่สิบเก้า ล้านหุ้นที่เชื่อมกับตราสารหนี้ ถึงแม้ว่าการอนุมัติครั้งนี้จะมีความยืดหยุ่นในการระดมทุน แต่บริษัทก็ระบุว่าไม่มีแผนที่จะทำงานทันทีที่จะออกหลักทรัพย์ใหม่ และการไฟเขียวของกลตนี้เกิดขึ้นเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ที่บริษัทนี้ยืนยันการระดมทุน สองจุดห้า พันล้านเหรียญเพื่อสะสมบิตคอยน์หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเคยปฏิเสธ และการประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม นุนส์ได้กล่าวถึงว่าบิตคอยน์เป็นเครื่องมือสำคัญในการปลดปล่อยทางการเงินโดยยืนยันว่าบิตคอยน์นั้นจะกลายเป็นส่วนหลักของสินทรัพย์ในบริษัท แหมลูกพี่รวยขนาดนี้ก็แบ่งผมกันบ้างนะฮะ <laughs> แต่ล้อเล่นไม่รู้ว่าผมได้เป็นใครเนาะ <laughs> แต่ที่แบ่งกันได้แน่ๆก็คือเหรียญ presale ใต้ description ของผมนะครับ อยากสนับสนุน Cryptonews Thailand ก็ง่ายๆเลย สนับสนุนเหรียญ presale ตรงนี้ใต้ description นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก็เป็นการสนับสนุนด้วยเช่นกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม